สารกึ่งตัวนำซิลิคอนในข้อที่แล้วนะฮะถูกผสมด้วยโบรอนเท่านี้นะครับเท่านี้แหละสิบกำลังยี่สิบสามต่อเมตรกำลังสามอันนี้ถือว่าถือว่าความหนาแน่นไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าดูสิว่าจำนวนมันเยอะเนอะนะฮะเพราะมันเป็นปริมาณมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่ามันเป็นจำนวนไงจำนวนอะตอมก็ต้องเยอะอยู่ถึงแม้ว่าความเข้มข้นจริงมันไม่ได้เยอะมากนะครับ ทำให้ค่าสภาพนำไฟฟ้าของสารกึ่งตัวนำเนี่ยนะฮะมีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับจงหาว่าสารเนี่ยดังกล่าวเป็นสารกึ่งตัวนำชนิดใดนะเป็น N type หรือ P type นะครับแล้วก็หาค่าสภาพความเคลื่อนที่ของหลุมนะครับอ่ะทีนี้อย่างแรกก็คือว่าบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็น N หรือ P นะครับจากที่เราดูกันมาเมื่อกี้นะครับโบรอนเนี่ยเป็นตัวที่เป็นหมู่สามนะใส่เข้าไปในซิลิคอนเพราะนั้นการที่มันมีวาเลนซ์เนี่ยน้อยกว่าสี่เนี่ยนะมันน้อยกว่าตัวตัวตัวทำละลายเนี่ยทำให้เกิดหลุมขึ้นมานะแล้วหลุมเนี่ยจะเป็นตัวการในการช่วยนำไฟฟ้าเพราะฉะนั้นแล้วหลุมเนี่ยมันเป็นประจุบวกเพราะนั้นตัวนี้นะครับจากนะฮะ จากเอ่อจากข้อจากข้อเมื่อกี้นะฮะหรือว่าจากสไลด์เมื่อกี้นะครับก็จะบอกว่ามันเป็นนะครับ P type นะฮะ extrinsic semiconductor โอเคอันนี้ข้อแรกนะสบายๆต่อไปก่อนนะครับ โอเคนะครับต่อมานะครับพอเรารู้ว่ามันเป็น P type แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะใช้ต่อได้ก็คือเราสามารถจะเลือกสูตรอันนี้มาใช้ได้ถูกไหมครับ เพราะถ้าเกิดมันเป็นมันเป็นเอ่อมันเป็นมัน N type เราก็ต้องใช้สูตรนี้นะซึ่งจริงๆแล้วสูตรมันก็ต่างกันนิดเดียวก็คือต่างกันตรงที่เป็นตัว ปริมาณของพาหะนำไฟฟ้าเนาะนะครับนะเพราะนั้นเราก็สามารถใช้สูตรของ P เอ่อ P type ได้เนาะ สภาพนำไฟฟ้าเท่ากับปริมาณของ สารเจือปนนะครับ ค่าประจุเนะแล้วก็ค่าสภาพการเคลื่อนที่นะครับ โดยที่นะครับผมก็จะย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัว P ตรงเนี้ยนะครับนะเป็น ปริมาณของโบรอนนะครับเราไม่แคร์ ปริมาณหรือว่าปริมาณของอิเล็กตรอนหรือหลุมที่เกิดขึ้นจากซิลิคอนเลยนะฮะมันน้อยมากนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเขียนสูตรของเราตามนี้ก็คือ mu h ใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะหานะสภาพความเคลื่อนที่เนาะนะครับเท่ากับซิกมานะครับส่วนด้วย ปริมาณโบรอนเนาะแล้วก็ค่าประจุเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ลองใส่เข้าไปนะก็คือนะครับเมื่อกี้บอกว่ามันคือสี่สองสี่นะครับ สี่สองสี่หน่วยนี่อาจจะประหลาดนิดนึงหน่วยของมันก็คือโอเมก้านะครับเอ่อ m นะครับโอห์มเมตรลบหนึ่งนะครับ และทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ก็จะหารด้วย อ่า สิบ นะฮะ สิบกำลังยี่สิบสามนะปริมาณของโบรอนบอกว่าสิบกำลังยี่สิบสามนะครับ หน่วยของมันเนี่ยคือจำนวนจำนวนก็คือไม่มีหน่วยนะนะครับส่วนด้วยเมตรกำลังสามนะครับแล้วก็ไอตัวค่าประจุของของตัวพวกนี้เนี่ยก็คือนะครับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้านะครับแล้วก็หน่วยของมันเนี่ยคือคูลอมนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณก็สามารถที่จะหาค่า mu h ออกมาได้เลยนะฮะ mu h ของคุณเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองหกห้า นะครับหน่วยของ mu h เนี่ยนะครับมันคือ เมตรกำลังสองส่วนโวลต์ second นะครับประมาณนี้เพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า โจทย์ข้อพวกนี้มันจะ มันจะไม่ได้ซับซ้อนในเชิงที่ว่าเป็นแบบโอ้โหต้องมาแปลงสูตรอะไรเยอะมากมายเนอะแต่ว่ามันจะมันจะมันจะอาจจะลำบากในเชิงของ concept นิดนึงนะคุณก็ต้อง identify ได้ว่าคุณใช้สูตรอะไรอย่างนี้มากกว่า นะครับ โอเคนะครับทีนี้ผมอยากจะแถมนิดนึงก็คือว่าตอนนี้นะครับหน่วยมันดูประหลาดนิดนึงแม้ว่าข้างบนคุณมีโอห์มเมตรอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยเนาะข้างล่างคุณมีโวลต์ second นะจริงๆแล้วผมอยากจะลองแปลงหน่วยให้ดูนิดนึงนะจะได้รู้ว่าเออมันมันไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นนะครับอ่าเพราะนั้นโจทย์ผมก็คือว่า ผมอยากรู้ผมอยากจะลองแปลงให้ดูว่าไอโอห์มเมตรเอ่อเมตรกำลังสามคูลอมเนี่ยทำไปทำมาเนี่ยให้มันกลายเป็นเมตรกำลังสองส่วนโวลต์ second ยังไงนะเพราะนั้นเดี๋ยวผมขอโชว์นะฮะก็คือหน่วย นะครับ เราเริ่มจากใช่ไหมฮะข้างบนตรงนี้เราเป็นโอห์มนะฮะเมตร แล้วก็ลบหนึ่งใช่ไหมฮะ ทั้งหมดเนี่ยหารด้วยนะครับ ปริมาณต่อเมตรกำลังสามนะครับ เมตรกำลังสามนะฮะแล้วก็ แล้วก็คูลอมนะฮะ ทีนี้อ่ะเขียนเขียนให้มันดูดีๆหน่อยก็คือว่าเขียนว่าหนึ่งส่วนโอห์มเมตรใช่ไหมฮะจุด เมตรกำลังสามส่วนด้วยจำนวนจำนวนก็คือไม่มีหน่วยนะฮะ เพราะนั้นหนึ่งส่วนคูลอมประมาณนี้ก่อนเนาะนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวตีกรอบให้ดูรู้เรื่องนิดหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้อันแรกแล้วก็แปลงแบบยังไม่ได้แปลงอะไรแค่เขียนใหม่ให้ดูนะครับ แล้วก็อันที่สามนะฮะเรามาดูกันต่อก็คือว่า อ่าทีนี้คุณจะได้อะไรเนี่ยเมตรตัดเมตรได้เนอะนะครับเพราะนั้นแล้วก็ไอตัวจำนวนเนี่ยคงไม่เขียนนะมันไม่ใช่หน่วยนะครับเพราะนั้นก็มันคือเมตรกำลังสองส่วนด้วยโอห์มคูลอมนะเพราะนั้นอันนี้ก็คือ เขียนไหม โอห์ม คูลอมนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากนี้นะครับคุณก็สามารถจะเริ่มแปลงได้ละก็คือว่าผมจะใช้นะครับตัวที่บอกว่า โอเมก้าของคุณเนาะนะครับไอไอโอห์มเนี่ยมันคือโวลต์ส่วนแอมแปร์ใช่ไหมอันนี้มาจาก Ohm's law นะครับต้องกลับไปดูหน้าแรกเลยเนี่ยหน้านี้เลยนะครับโอเมก้าเนี่ยนะเท่ากับ V ส่วน V เท่ากับ ไอ อาร์ เนี่ยก็คือการแปลงสูตรตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะได้ว่านะฮะตรงนี้จะได้ว่ามันเป็นเมตรกำลังสอง นะครับส่วนด้วย โวลต์แอมแปร์คูณด้วยคูลอม นะครับ ยังไม่จบนะครับต่อมาก็คือว่าผมจะใช้อีกหลักการหนึ่งก็คือว่า ไอตัวแอมแปร์ของมันเนี่ยนะฮะแอมแปร์เนี่ยมันคือคูลอม per second อันนี้ก็จากหน้าแรกเหมือนกัน เพราะนั้นคุณก็จะได้ว่านะครับมันคือเมตรกำลังสองส่วนด้วย โวลต์นะฮะส่วนด้วยคูลอม per second คูณด้วยคูลอมนะฮะทำไปทำมาเนี่ยนะฮะคุณก็จะได้เมตรกำลังสองโวลต์ second ตามที่คุณได้ตรงนี้เลยนะเพราะนั้นอันนี้คือโชว์ให้ดูหน่อยว่าเออมันสูตรมันหน่วยมันมันมัน make sense นะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูประหลาดว่าเฮ้ยมันเสกมายังไงว่าอยู่ดีมันมี second โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ก็คือจบในเนื้อหานะฮะแต่ว่าก่อนจะไปจากนี้เนี่ยผมผม overview นิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้ว คุณมีนะครับวัสดุที่เรียกว่า P type กับ N type ที่มันเป็นที่ผมบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแต่จริงๆแล้วอันนี้มันแค่วัสดุถูกไหมฮะจริงๆแล้วมันจะมีเทคโนโลยีต่อมาก็คือว่าทำยังไงให้ สอง ตัวเนี้ยมันกลายไปเป็นมันคืออันนี้มันเป็น building block ของสิ่งที่เรียกว่า transistor นะเพราะนั้นใน transistor เนี่ยมันคือการที่คุณจะต้องสร้างคล้ายๆว่าเป็นวัสดุหรือว่าเป็นเอ่อเป็นเป็น device เนี่ยที่มันมีการที่เรามี P type กับ N type เนี่ยมาต่อกันมากกว่านะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลองไปศึกษาได้นะครับว่า transistor เนี่ยมันทำงานยังไง แล้วคุณก็จะเห็นว่ามันเป็นการที่เราต้องสร้างนะฮะมันมาจากวัสดุที่เป็นนี่แหละ extrinsic semiconductor P type N type เนี่ยมาต่อกันนะแล้วมันถึงจะเริ่มเป็น device ที่คุณจะเริ่มเป็น building block ของไอ้พวก integrate circuit พวก ซี พี ยู ต่างๆ เกิดเป็นอุตสาหกรรมที่สุดยอดมากในวันนี้ได้เหมือนกันนะเพราะนั้นนี้ก็บอกเฉยว่านะฮะ material ของเราเนี่ย powerful เนาะนะฮะถ้าไม่มีแบบนี้เนี่ยคุณก็ทำเอ่อก็ไม่ไม่ไม่เกิดอุตสาหกรรมแบบอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมานะนะฮะมันก็สำคัญอยู่แต่ว่าศาสตร์อื่นๆก็สำคัญไงนะศาสตร์ทางไฟฟ้าศาสตร์ทางอะไรนี้มันก็เป็นส่วนที่บิวขึ้นมาด้วยนะครับ